กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็ง กะได้ มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ คุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นแม่เนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นสามเทื่อแล้วเนาะค่ะสามงวดกะเข้าถึงสามงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมคันเพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นยามใดเลขกะเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม มามื้อนี้เพิ่นก็ฝันเห็นแม่อีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นย่างมาหาเนาะค่ะ เว้ากันกับแม่คุยกันกับแม่แล้ว คุยดีๆอยู่ซื่อแม่เพิ่นก็หายไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณยายจอยสิเพิ่มเติมจังได ก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายจอยพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายจอยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าจ้าจ้า
ค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยนี่ก็เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมรอบว่าหันคุณยายจอยก็ปล่อยตัวเลขไปเก้าห้าเนาะค่ะเนาะฝันว่าฝันเห็นแม่เนาะคุณยายเนาะ
แม่นค่ะแม่แม่แม่
สองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมที่ฝันเห็นแม่ละเลขเข้าค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณยายจอยเพิ่นสิฝันจังใดเพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเป็นงวดที่สามเนาะ
จ้ะ
ก็ฟังนำคุณยายจอยนี่แหละค่ะท่านผู้ชม คุณยายฝันว่าจังใดคะ
ว่ายยายไปเฮ็ดปริวาสอยู่วัด เมื่อนั้นก็มาเถิกแหน่ก็เฮ็ดหลายมื้อสิจบแล้วเหลืออยู่สองมื้อสิจบแล้ว บัดนี้ ยายมาเถิกยายมานอนกลางเว็น นอนอยู่หน้าประตูนี่ล่ะ เปิดประตูไว้ก็นอนนี่ก็เปิดได้อีหลี
อืม
นอน นอนก็ว่าโดนอีหลีล่ะจนว่า จนสิฮอดบ่ายสองพุ่นล่ะว่า ยายยายก็นอนนี่ล่ะนอนก็บ่ได้บัดแม่มาหา แม่มาหายาย
ค่ะ
เราว่านั่งไปไสเราว่าเอ้าก็ไปวัดตัวแม่ก็คือปริวาส วางที จะไปหยังมาหาตัวเราว่า แม่ก็ยืนอยู่ แม่ยืนอยู่ ไปหาแม่มาหาตัวบ่เห็นจักเที่ยแล้วว่า
อืม
เอ้า บ่เห็นจังได๋ลูกก็อยู่เฮียนตัวว่าไปวัดเด้อมันเพิ่นว่า
ค่ะ
ไป เว้าไปเว้ามาจักว่าเราว่าแม่เมื่อเพิ่นเด้อแล้วว่า เมื่อเฮือนเพิ่น
มันก็กลับ
เพิ่นก็กลับกลับไปอยู่เฮือนเพิ่นตัว เฮือนเพิ่น
อ๋อค่ะ
ก็ก็ว่าไง อยากหูเมื่ออยากหูเมื่อว่า เมื่อใจเมื่อใจอยู่ว่าบัดนี้ เฮ้ยกูฝันอย่างนี้บ่เคยฝันอย่างนี้แม่ยังเป็นจักเที่ยแม่มีแต่ฝันกลางคืนเนาะ
ค่ะ
ตอนคืนแม่ฝันอีหลีอันนี้แม่ก็ฝันอีหลีเป็นตนเป็นโต ย่างว่าสวยแม่เราผิวพรรณงามๆเลย
อืม
เราคนขาวงาม กูฝันเห็นอีแม่
ฝันเห็นแม่อีกรอบนี้
แม่ แม่แม่
สามงวดซ้อนแล้วเนาะคุณยายเนาะที่ฝันเห็นแม่
จ้ะ แม่งวดนี้มันยังเว้นวันพระครับ
ค่ะ บัดนี้ฝันเห็นแม่แล้ว เพิ่นมาหาแล้วมาซื่อๆนี่บ่คุณยาย
มาซื่อๆว่ามาหาซื่อๆเมื่อเมื่อคนเดียวแล้วล่ะ
อ๋อก็เมือ ค่ะ
อืม
อืมเขาก็มาบัดนี้แม่ก็เรียกมาชวนชวนตัวเลขของแม่ล่ะ
ค่ะ
อืม
แม่ก็มาชวนมาชวน กูเดี๋ยวไม่ใช่มีเก่ามีศูนย์บ่แม่ว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะ
แม่ก็คือ แม่พระเลี้ยงผู้เรา
ค่ะ
บัดนี้ แม่ก็บ่ทันได้ตีเลขใส่กันดอก มานอนกลางคืนบัดนี้แม่บ่ได้ไปวัด เพราะว่ามันเงียบอย่างนี้ แม่บ่ได้ไป อันนี้แม่ก็นอนแม่ฝันซะแล้วฝันว่าเขาจะมาจัดงานอยู่ในวัด เป็นพระพระใหญ่จ่าย จ้าถูกว่าผิดกรรมอยู่ในแห่งนอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาบ่ได้ให้ลาไปซื้อเพิ่น ฝันว่าเพิ่นจ่ายเขาเจ้าเสียมาเผาอยู่วัด
อืม
สัตว์เงินเพิ่นบอกงามสัตว์เงินสัตว์ทอง
อ๋อ
คืออยู่ในเวียงในวังนี่ งาม คนก็หลายหลายแต่บ่มีบ้านเจ้าของนะ
เป็นสัตว์เงินสัตว์ทอง
สัตว์เงินสัตว์ทองปุ่มเงินปุ่มทอง
อ๋อ
เป็นแถวเลยไป
แล้วมีปุ่มอีกปุ่มก็มี
อืม แม่นสั่งงามยายรู้ว่ามื้อนี้มีผู้หนึ่งเอิ้นยาย เขามายายเจ้าเขามาว่าจ้ะ ยายก็ไปพร้อมลูกพร้อมหลานนี่ล่ะ
ค่ะ
เข้าไปไปกราบไปไหว้ยายให้ ยายให้นำเพิ่น
ให้นำอาจารย์บ่ค่ะ
ให้นำพระเพิ่นตาย
ให้นำพระ
แม่
ค่ะ
เพิ่นตายให้ ให้ห้วยรุ่นบัดนี้ออกมาหมู่เพิ่นว่าเจ้าคือให้เข้าไปจักแล้วเพิ่นเอิ้นข่อยไปก็เลยว่า
อืม
เบิ่งว่าแม่นคนบ้านเจ้าของ มีแต่คนทางอื่นอืม อันนี้ยายหายหายก็หูเมื่อ
ค่ะ
น้ำตาไหลเลย
หลายคนหลายบ่ยาย
คนหลาย
อืม
คนหลายอีหลีแต่บ่แม่นคนบ้านเจ้าของอะนะ
ค่ะ บ่รู้จักหน้าจักตาเพิ่นเลย
แม่บ่ฮู้ไผเลย ยายก็หูเมื่อแล้วหายหลายเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้มาตีตัวเลขยาย
ยายมาตีตัวเลขว่าเพิ่นเป็นเบื้องสูงบาด
อืม
ยายก็เลยไปจับได้ปุ่มเงินนั่นยายก็จับ
ก็ไปจับไปบายอยู่ปุ่มเงิน
แม่น ยายก็เลยว่าให้ไปเจ็ด เจ็ด คือว่าเจ็ดแปดเก้าว่ะเฮ้ยหยังแม่ก็ลงอ่ะ แปดเก้าเจ็ดเออเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าเนาะ
แม่นที่แรกยายว่าที่ให้ว่าใส่ศูนย์ว่ามันเป็นเมืองสูง
อืม
บัดนี้ ยายก็เลย คิดเบิ่งจังหนึ่งห่วยวันเห็นแม่มันต้องมีศูนย์นำว่ะ
ค่ะ
ยายคิดว่า
ค่ะ
ก็เว้ากันอยู่จะบ่ได้ใส่ไป ว่าให้อยากใส่ไปที่ร่างน้ำ
ค่ะ
ผู้คนมาเอาก่อนว่าที่จ๋า
ค่ะ
ค่ะ
อืม งวดนี้ใส่น้ำแน่
ศูนย์หยังล่ะคุณยาย
อืม
ศูนย์ เก้าแปดจ้ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
อืมเอาศูนย์เก้าแปดจ้ะล่ะ
ค่ะ
ค่ะศูนย์เก้า
เพราะว่ามารอบก่อนในคลิปก่อนคุณยายให้ไปเจ็ดแปดเก้าแล้วก็หนึ่งแปดเก้าเนาะ
แม่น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  อืม
บัดนี้ก็เลยเพิ่มเติมเข้ามาก็คือศูนย์เก้าแปดเนาะ
เพิ่มเติม แม่นลูกแม่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังแม่ก็ยังเลขตัวเดียวตัวตัวเดิมๆอยู่
ค่ะ
ค่ะผู้อยู่ก็ยังมีเนาะก็ยังอยู่
ยังแม่ก็คิดเบิ่งจังหนึ่ง ฝันว่าเขาเอากระปูมาให้สักวันน่ะ วันนี้ยายใส่เนาะยันเป็นศูนย์ศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์นี่บ่
ก็ฝันต่อบ่ค่ะคุณยาย
ค่ะ
แม่น
ฝันว่าเข้ากับปูมาให้
แม่จังว่ายายว่ามันเป็นจังไดคือวน
ก็เลขตัวเดียวกันเนาะคุณยายเนาะ
แม่นเลขกูเดียวกัน
ค่ะ
การหมุนเล่นตัดเล่นเอาเนาะ
เออ แม่น
บัดนี้ความฝันที่ฝันเห็นแม่นี่อายุเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะคุณยายเนาะบัดนี้งวดว่างหั้นนี่
แม่น
เพิ่นก็ได้กินไปแล้วเนาะ
แม่น
กับข้าวกับน้ำที่เพิ่นอยากกิน
แม่น
รอบนี้ผัดมาหาอยู่เรือนมาซื่อๆนี่มาทา
มาซื่อๆมาหาซื่อมาเว้านำซื่อๆแล้วก็ไป
มาให้เห็นซื่อๆค่ะ
ยามมึงเว้นซ้ำบ่เคยฝันเห็นแม่ยังเว้นก็ยังเว้าแล้วก็ได้
บ้านเลขที่เด้คุณแม่
มันเลยที่ใหญ่ว่ะหกสิบสองแล้ว
หกสอง
อย่างมันเป็น
ค่ะก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะบ้านคุณยายอยู่ติดถนนหนทางกับ บวกกับเพิ่นมาทำการทำงานเนาะงานก่อสร้างอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่ก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆค่ะ ค่ะบัดนี้คุณยายนี่มีตัวเลขเพิ่มเติมอีกบ่คะ
มีอยู่ลูก แม่ไปอัน ไปเฮ็ดอันนั้นทำความสะอาดอยู่วัดป่า แม่ไปเฮ็ดฐานไอ้ไข่ ไอ้ไข่ก็อยู่สูงดอกแม่ก็เฮ็ดดีๆ
ค่ะ
เฮ็ด เช็ดไก่เช็ดงูเพิ่นงูเงินงูทองเพิ่นถุงเงินถุงทองเพิ่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทหารเพิ่นสององค์ แม่เช็ดไก่อู้แม่ก็เว้าไปเว้าไปไปเนาะเว้าตามภาษาแม่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะถือสมถือสาลูกหลานเด้อไอ้ไข่คือว่าเนาะยายก็เว้าไป มากขึ้นแล้วยายมานอน ห่วย ผู้ชายผู้บักงามนึงเนาะโอ้ย ยายยายว่าซั่น ฮะว่าซั่นยายว่าก็บอกกันนี้ก็เจ็ดแต่ปีนหลังใส่กัน
ค่ะ
ค่ะ
ยายยายก็ปีนหน้าทั้งปีก็ปีนหน้าไปทางคนที่หน้า ก็เว้ากัน
บินบินไปคนละทางค่ะ
แม่นเป็นบุคคลละทางดู
ค่ะ
บัดนี้ยายก็เลยว่า คือมึงจะหนึ่งคือสิแม่นเลขอ้ายน้องบ่ เพราะว่ายายคิดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยายแค่คิดได้
ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นละถาม ยายว่าเลขงวดว่าหันออกตัวไหนเพิ่นว่าที่มันออกผ่านมาอัน
งวดวัน
เอ่อสาม เก้าห้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ยายว่าสามเก้าห้ายายวางสิ
ค่ะ
บ่เพิ่นว่าข้างล่างล่ะเราว่า ข้างล่างอ่ะสี่สามยายวางสิ
ค่ะ
อยู่ไปก็บ่ปากบ่ติง ไปอะไร เอ้ายายว่าไปคือบ่บอกกันงวกไปหาก็บ่มี
ค่ะ
เป็นผีแม่นบ่
เป็นผีตัวแนวนั้นเนาะ
ค่ะ
แปลว่า
อีหลีเด้อหันข้างหันหลังใส่กันเลยเด้นาง
แปลว่าเพิ่นหาย แปลว่าเพิ่นหายตัวเนาะ
แม่น
ถามเรื่องเลขแล้วก็หายไปเลย
หายตัว
แม่นเออเพิ่นว่า เพิ่นเออคำเดียวมันสิหมายความว่าจังไดแต่ช่วยกันนี่ติล่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝันจั่งซี้ มันสิเป็นจั่งใดเพราะว่า
มันปีนหลังใส่กันนะคุยกัน
ผู้ชายเพิ่นมาถามว่างวดว่างหั้นเลขออกหยังเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
คุณยายก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ
บ่
เป็นรอบแรกเนาะค่ะเนาะ
แม่รอบรอบแรกก็คือฝัน
หรือเพิ่นสิมาย้ำตัวเลขบ่คุณยาย
หมู่เพิ่นสิมาย้ำตัวเลขให้ว่าตัว
เพราะว่าเพิ่นมาถามหาเลขตัวเก่าเนาะ
บ่เฮ้อนางแม่ว่าแม่คิดว่าเด้
เพราะว่า
เพิ่นมาย้ำบ่เพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยมาคำนวณว่าลองมาเขียนเบิ่งเขาค่ะเขียนไปเขียนมามันก็เลขตัวเก่า
ค่ะแสดงว่าเพิ่นมาย้ำเลขว่ามันอยู่แล้วล่ะจั่งซี้เนาะคุณยายเนาะ
อืม
เพราะว่า
ยายก็คิดว่าอยู่เพิ่นก็เพิ่น
เพิ่นมาถามหาเลขตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นถามมาเลขตัวเก่าว่าหันเลขของตัวใดล่ะวะ
ค่ะ
ว่ายายก็บอกโลดแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมยายบอก
แต่ว่าส่วนตัวของคุณยายคิดว่าจั่งใดคิดว่าสิเป็นจั่งใด
คุณยายคิดว่ามันเลขอ้ายน้องเลขพี่กับน้องเดี๋ยวที่บ่ห่างกันเด้อเลย
คุณยายมักตัวไหนคะ
มักตัวใดบัด
อุ้ยยายมักอีเดี๋ยวนี้บ่ศูนย์เก้าแปดยังอ่ะ
ศูนย์เก้าแปด
อืมค่ะศูนย์เก้าแปด
อืมศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
กับอันก็ก็มักอยู่ตัวปล่อยไปก่อนก็มักแนวว่าเจ้าของว่าเพิ่นเบื้องสูงก็บ่อันนี้เพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เฮาก็เว้าตามอันนี้เฮานะ
ค่ะค่ะ
ก็มักได้อย่าถิ่มเด้โตเก่าก็อย่าถิ่มให้แม่เด้
ค่ะ
ค่ะ
เอาอันนั้นเลยห้าแปดนั่นย้ำลงไปเด้อห้าแปดแปดห้านั่นเด้อลูกเด้ออันเก่า
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
แม่แม่ก็ให้ไปบ่หลายดอกงวดนี้ก็ให้เพิ่นกลับเอา
อืม
จักเพิ่นสิกลับว่าจังไดแม่ก็แล้วแต่เพิ่นพิจารณา
ค่ะ
หมุนเอาเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
แม่นเพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นเบิ่งเอา
ค่ะ
มักมักอีหลีงวดนี้ว่าเป็นเลขสัญจรว่ามันยากบ่ก็สิว่ามันยากยากแน่นะแม่ย่างไปแบบแบบบ่หันหลังกลับเลย
ค่ะ
อืม
จักว่าไปไส
อืม
แม่บ่หันหลังคืนมานั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จังว่ายายว่าผู้เลขสัญจรมันเป็นคือรอบนั้นอีกแล้วยายเห็นบ่ยายว่า
ค่ะ
เลขสัญจรมันยากมันยากแม่นบ่ลูก
ค่ะ
อืมนั่นล่ะ
อ่าค่ะท่านผู้ชมกับพิจารณาเอาเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่จอยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณตัวเลขและก็แนวทางความฝันของคุณแม่ที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณ
ค่
ค่ะค่ะสวัส
ค่ะ
ะ
ดีค่ะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสาธุ
ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยนี่เพิ่นแตกเนาะค่ะเก้าหางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็ฝันเห็นแม่เพิ่นคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นก็เจ็ดแปดเก้าตีเป็นเลขฝันเพิ่นเนาะค่ะกะศูนย์เก้าแปดบ้านเลขที่เพิ่นก็หกสองเลขเพิ่มเติมเพิ่นก็ห้าแปดแปดห้าค่ะหนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ